คาดว่าเด้น่ะ
คาดว่า
มาคาดว่าที่ขุดร่องว่าต่อไปที่ขุดร่องกั้นน้ำตูที่เพิ่นขุดแล้วเนี่ยก็ที่สูบตัวนั้นไปแม่นบ่ล่ะ
เออ แม่ก็เบิ่งเหตุการณ์อยู่แม่นบ่
พากันเบิ่งกันอยู่นี่ล่ะพากันเบิ่ง
ตกจุ๋มเลยติบัดนี้ เดี่ยงบึบเลยบ่
เลี้ยงบึบเลยเพิ่นก็สิเป็นแบบใดบู้เนาะแนวบ่รู้จักนำเพิ่นเนาะเพิ่นก็ขี่มาขี่มานี่
มันที่อัน เห็นดินแล้วมันสิอัน แท็กนะมันด้วยแท็กขึ้นนี่พ่นมันนี่แท็กมันตกร่องมันบอก
ติ เออ
ตกร่องมันกระเดียงแล้วเนาะมันสูงเนาะ
โอ้
ตอนนี้เป็นพักมันบ่ล่ะ
ติยามวันแม่นบ่ครับเหตุการณ์เกิด
เออก็ย้ำเว้นนี่ละ
ประมาณ 4 โมงเช้าดิเหรอ
ย้ำมื้อเช้านี่ละ
ติ
ช่วง
2-3 โมงนี่แหละเนาะ
ครับ เจ้าของเพิ่นอยู่ฝั่งพู้นล่ะติ
พวกเจ้าของเขาอยู่พุ่นละ
แปลว่าสระหน่วยนี้มันบ่แม่นระดับเดียวกันแม่นบ่จ้า
บ่มันอันข้างนี้มันลอกแล้วข้างนั้นมันก็ได้ลอก
ทางนี้เขาลอกแล้วว่าเหลียว้ฟังนั่นละ
โอ
เดี๋ยวฟังทั้งนั้น
เนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดฟังนี่ล่ะเนี่ยเพิ่นสูบน้ำไปที่ละแบบ
อ๋อ แปลว่า
นี่นะฮอยเพิ่นให้ลอกไปเพิ่นสูบน้ำลง
ที่แรกเราย่างมา มันต่ำอยู่บัดพอมันมาอีกระดับหนึ่ง
เออ มันบ่เอามือมันค้ำมาเนาะมันมาก็ได้
แต่ว่ามา
มันน่าสิเอา
หนูนึกว่ามันเหตุเกิดยามมื้อแลงเหตุเกิดยามมื้อเช้าติจ้า
ยามมื้อเช้าครับ
ยังมื้อเช้าละรวดประมาณ 3-4 โมงเช้านี่ล่ะบ้าเหรอจังใดว่าแม่นบ่แม่นอยู่เนาะ
แม่นช่วงนี้ล่ะ เด็กน้อยแตกแซวซะเลยนะ เอาเห็นรถ
อัน นี้พ่อจะสูบน้ำบ่
มาจะไปสูบน้ำซ่อน
แต่ว่าตอนนั้น
โอ้
ใส่อ้อย
ตอนเขาย่างมานั่นเห็นอยู่ตอนเขาย่าง
เครื่องสูบน้ำสองตัวเลยตัวเนี้ย
เครื่องสูบน้ำสองตัวเขาสูบออก
มานั่นน่ะ แต่ว่าเพิ่นที่ตอนเพิ่นเราลงมาย่างมาว่าเห็นอยู่บัดนี้บัดตอนลงนี่บ่เห็นดอกเนี่ยตอนเนี่ยเห็นตั้งแต่ตอนขวมลางงางอยู่
อื
<laughs>
ม
ตอนเพิ่นย่างมาน่ะเห็นอยู่รถ
มากันสองคนอย่างนี้มันพากันมา จากมันพากันมาจังไดแล้วเนาะมันน่าที่ถามเด้
เฒ่าแก่บ่อยู่นำบ่ค่ะ
บ่ครับบ่ครับ
อ๋อ
มันมีแต่คนงานอยู่นำกัน
เอาบ่หาจะถามดอกเพิ่นก็รู้ว่าทางนี้มันลอกอยู่เนาะทางนั้นบ่ทันได้ลอก
เออ
อ๋อ
เนาะ
ว่าเขาที่เฮ็ดสานี้ก่อนเขาที่ไปลอกสานั่นใช่ไหม รถมันเป็นที่ก้อนมันกันแล้วซั่นแล้ว
แต่เพิ่นย่างมา
โอ้ยไหลไม่ตาว่าท่าน ไหลไปงานจะดอกจักท่านโอ้ยท่านว่า
คนขับสิบ่ตื่นปานหยังบ่จ้า
คนขับเด็กบ่ใหญ่ปานใดเด็กน้อยอยู่เด้ เด็กน้อยอยู่
ว่าเป็นเบ้าพุ่นล่ะเป็นเบ้า
อ๋อ
แต่ว่าถ้าแกนมาโอ้หายแท้เหมือน
ไว้ทำงาน อ๋อ
มาจอดนี่เนาะ ไปบ่ได้แล่นไปพุ่นว่ามันเสียน แล่นเอาว่ามันจอดรถลงรถแล้วพูดอะเขาเดียวไปฮอดบักตาบ่
น่าสงสารมากเลย เดี๋ยวนุ้ยพาไปดูค่ะ นุ้ยมาเจอลงรถมาเจอนะคะสะเทือนใจเลย ป้า รถมีประกันไหมก็ไม่รู้ น่าจะ รถแบบนี้เขาน่าจะหมดงวดแล้วนะคะนุ้ยคิดว่านะคงไม่มีประกันอะ โอ้ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ สูบน้ำค่ะ เครื่องสูบน้ำสองเครื่องเลยค่ะ ระบายน้ำออก ระบายน้ำออกแล้วก็น่าจะ เอารถขึ้นมา ป๊าดยังไงเนี่ย เครื่อง ระบบ เครื่อง ไฟ โอ้สะเทือนใจมากๆเลยค่ะ ให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะคะ คนขับนุ้ยคิดว่าคงจะเดินมาตามปกตินะคิดว่ามันไม่ลึกนะ แต่ ด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นใช่ไหมมันไม่ลึกค่ะ แต่ว่าอีกฝั่งทางนี้อะค่ะ คือเพิ่นขุดแล้วไหมค่ะ มันเป็นคนละระดับ คนขับ ยังไงไม่รู้เผลอหรือเปล่า เผลอลืม โอ้ยจะยังไงเนี่ย
แต่มื้อนั้นเห็นถ่ายรูปมาน่ะมัน
เสียหาย
จำหมดเดะน้ำเพียงที่ดินเขาสูบน้ำออกหลายเดะ
นั่นแล้ว ทั้งเครื่องทั้งระบบไฟ
ซ่อมเลย ซ่อมยาวเลยแหละ
ยกชุดเลยด้วยนะ โอ้ย
ล้างระบบใหม่ทั้งเบิดนั่นล่ะ
ถ้า เจอแบบนี้นะเข้าสุดเลยค่ะ ล้างระบบใหม่
ล้างใหม่เบิดเลย ระบบไฟระบบไฮดรอลิกเบิดเลยล่ะซุแนวเลยเครื่องมัน ว่าใช้ได้แต่ มุมนี้ก่อน มุมนี้ได้ยังไง
เขาสูบน้ำออก
ดากสีฟ้า
โอ้ย
นี่ อย่างมาก
ไม่แบบ เข้าใจเลยด้วยนี่ หัวอกคนที่แบบ เป็น มัน เอ้า แกจะเดินไปยังไงจนถึงนั่นเอาพี่
ย่างมาทางนั้นนิดเนาะ
มันเป็นพัก มัน ถามเพิ่นว่ามันคนละระดับกัน เอาย่างไปอิหยังบ่รู้หรอ
เราสิย่างมา
รุ่นตรงเลยได้นั่นพี่เบิ่ง
ย่างตรงตรง
โอ้ย
หัวซักควนลงนี่แหละ
เดินตรงไปเลยอ่ะ
คิดว่ามันบ่ฮอดหม้องมันเร็วเลยบุ ฮอดหม้องลึกมัน คือหม้องนี้มันเป็นหม้องลึกอะ
อ่า ใช่
มื้อแล้ว
4 มื้อแล้วเนี่ยสูบมาประมาณ5 มื้อแล้วครับเนี่ย
มันจะโดนไปนี่
3-4 มื้อครับ
อืม
สูบครับ
จมแต่หลายมื้อไปรถนี่
จมเมื่อวานครับ
เมื่อวาน
อืม
ครับ
เอาเมื่อวานนี่บ่
วานก่อนวานก่อนครับ
วานก่อน
ครับ ยามเช้า
เมื่อวานตอนเช้าครับ เห็นตาไอ้ ยังก่ออันนะไอ้อัน
อันนะ
รู้จักปะ
อันไปพุ่นนะครับไป นาวา
ไอ้อันน่ะ ส่งรูปให้เบิ่ง เลยว่า ที่รถแมคโคร เพิ่นจมน้ำไหมว่าท่าน
อืม
เลยเห็นครับก็เลย
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังค่ะลอกสระใหม่ติหรือจั่งใด
ตามมา ครับ ให้พี่น้องดูชมกัน เดี๋ยววันเก็บกู้นะครับผมจะมา
อ๋อ
พาพี่น้องมาชมนะครับตอนเก็บกู้ขึ้นมาว่าอาการจะเป็นยังไง ที่แน่ๆโอเค
ไปเมื่อวานเนี่ย
อืม
มาขุดลอง
ไปเมื่อวานเนี่ย แมคโครที่มาเปิด
เปิดน้ำให้
มาน้ำเนี่ย
แปลว่าพี่มาเฝ้ารถ
เรามาเฝ้ารถซื่อๆ
แม่นบ่
เป่าเดี๋ยวสูบน้ำพร้อมเปิด้น้ำออกพร้อมเนี่ยทุกอย่างนะครับ
โอ
สูบน้ำให้เพิ่น
อืม
บริษัทน้ำกันนะครับทีมงานน้ำกันนะครับ
อ๋อค่ะ อ้อยงามเลยที่นี่ <laughs> อ้อยงามเลยจ้ะ ได้เป่งน้ำใส่อ้อยพอดีเลยค่ะ ไถนาไถสวนเรา เต็มสระ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยก็ ฝากไว้เป็นกำลังใจ ให้เถ้าแก่นะคะ สู้ๆค่ะ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่แบบนุ้ยมาดูแล้วแบบมันสะเทือนใจมากๆเลย รถ ออกมาใช้งาน แบบ ช่วงหน้างานจะได้ทำงานจะได้รับตังค์แต่ละแบบ ก็ต้องแบบมาแก้ปัญหาแบบเนี้ยค่ะ ดูแล้วก็แบบ ขนคิงลุกเลยหน่อย ค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามา รับชมนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ